อีไอ้ให้กูถามมึงแน่
แม่นหยังอีก หน่อยนึงให้กูเป็นนักสิทธิหน่อยนึงให้กูเป็นอีไอ
เออข่อยให้เป็นหยังก็เป็นโลดนะมื้อนี้ ข่อยบ่ถีบเจ้าดอก
มึงอย่าถีบกูนะแต่มึงถีบกูมื้อนี่น่ะมึงหอบเสื้อผ้าเมียบ้านแม่มึงโลด
เออข่อยบ่ถีบดอกบ่ถีบดอก เจ้าเป็นไอ้เด้อ ให้กูถามมึงแน่ไอ้ฮะ มึงเป็นอิหยังกับกูกระดอกกระเดี่ยฮะมึงอยากถามอิหยังกูถามมาเดี๋ยวนี้กูมาให้มึงถามแล้ว
มึงเป็นหยังจังขี่ฮ้อแต่ไทกูยังบ่มีสิทธิ์ได้ขี่มึงเป็นหยังจังได้ขี่
เอ้า บ่ได้แท้มันเครียดว่าบ่ได้ขี่ฮ้อเครียดว่ากูขี่ฮ้อได้เลื่อนวะนี่อีนี่แหม เอ้ยตุ๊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  เอ้าให้กูถามมึงแน่ เขาเกิดเหตุการณ์ยุทธินทุรกันดารรถเข้าไปบ่ได้เขาต้องการการช่วยเหลือความเร่งเลือเร่งด่วน มึงใส่กูบินเข้าไปซั่นบ่กูบ่มีปีกอีภาคมึง แม่นบ่ซั่น แล้วมึงใส่กูขี่จักรยานตองแรงตองแรงก็ยังไปหาเสียงนี่บ่กูบ่ได้ไปหาเสียงเพราะสิขี่จักรยานไปได้ กูเข้าไปกูก็ไปให้ความช่วยเหลือกูก็ถือใจซื่อกูบ่ได้คิดเล็กคิดน้อยอีหยังคือตอนนั้นนี่เขาต้องการความเร่งด่วนกูต้องการเข้าไปหาประชาชนเพื่อให้เขาได้รับการช่วยเหลือแค่นั้นกูคิดแค่นั้นกูบ่ได้คิดอย่างอื่นเลยกูบ่เป็นสู
แล้วที่มึงหูจักกับท่านแป้งเด้ มึงสิให้กูเข้าใจว่าจังได
เอาเหี้ยนี่แหม เป็นจังเป็นกูฮู้จักไผบ่ได้ตัวนี้ เป็นหยังกูสิฮู้จักหรือบ่ฮู้จักกูก็ผิดซะมะ ท่านแป้งสิเฮ็ดหยังมันก็ส่วนของท่านแป้ง แต่ถ้าเกิดว่ามึงว่ากูยุ่งเกี่ยวกับท่านแป้งมึงก็ต้องหาหลักฐานมา ถ้ามึงว่ากูผิดอีหยังกับท่านแป้งนั่นมึงก็ต้องหาหลักฐานมาบ่แม่นมึงมึงสิมาเว้าแวะแวงสิมันบ่ใช่เลยนะ มันเป็นจังไดมันคือจังมันยากแท้กูสิฮู้จักผู้นั้นผู้นี้มันเป็นจังไดมึงก็บ่ถามกูแน่ว่ากูฮู้จักฮอดกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กพุ้นน่ะ
มึงไปหูจักเขาได้จังได
เอ้าอีอันนี้แหม มันจ่ายเงินกูซุเดือนเนาะกูก็เป็นครีเอเตอร์เนาะ แม่นบ่ซั่น การที่กูออกมาซอยเหลือคนการที่กูมีชื่อเสียงนี่กูฮู้จักไผบ่ได้แม่นบ่กูสิบอกให้เด้อเดี๋ยวนี้คนฮู้จักกูปัดประเทศเดี๋ยวนี้เออแล้วกูนี่เข้าไปไสปึ๊บนี่กูก็เห็นอย่างบ่หมานกูก็ต้องเห็นผู้นั้นผู้นี้ต้องได้ผ่านหูผ่านตากูฮู้จักซ้ำนี่กูก็สิผิดซั่นล่ะคันมึงว่ากูผิดอิหยังมึงก็ไปหาหลักฐานมาก็แค่นั้น
แล้วเรื่องที่กูฝากถามท่านแป้งกับท่านหนูนั่น มึงว่าจังได
เอาอีภาคมึงเอ้ย จังไดจังสิมาฝากกูถามฮะเนี่ยฮะให้กูถามมึงคืนแหน่สุพ่อหน้ากันอยู่ซุมื้อสุสวนกันทวนทานทนทานอยู่นำสภา สุคือบ่ถามกันฮะมึงบ่มีปากซะบ่ แต่ละวี่แต่ละเว็นกูละยากคักยากแน่แท้ จักสิแล่นซอยผู้นั้นแล่นซอยผู้นี้จักกูสิเฮ็ดถนนหนทางจักกูสิเฮ็ดบังเกอร์กูละเมียแท้กูบ่เคยปากเคยจมเลยมึงได้สั่นสู้ได้สั่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นสร้างสการอีหยัง ถ้าเป็นมาว่าให้กูนักบุญทุนคนอื่นนักบุญทุนคนอื่นเอ้า กูก็ลงแห้งกูก็เมื่อยแล้วใส่กูจกทุนอีกวะสู้นั่นเงินก็บ่จกแห้งก็บ่จกมาเว้าหาสแตกหยัง นี่แหละเขาว่ามือไม่พายเอาตีนลาน้ำนี่ ถ้าสูว่ากูผิดอีหยังสูก็ไปหาหลักฐานมาแล้วก็ดำเนินคดีกูแต่ณตอนนี้นี่สูสิไปเฮ็ดอีหยังนำกูฮะ มึงอย่าลืมนะกูก็เป็นประชาชนกูมีเสียงหนึ่งเด้สมัยหน้ากูบ่กล้าข้อปอดมึงเด้
เออ แม่นตัวล่ะ มึงมีเสียงหนึ่งติ
เออบ่ว่าแต่กูแล้วพ่อแม่กูลูกเมียกูอีกอ้ายน้องกูอีกรวมกันแล้วนี่เป็นสิบคะแนนพุ่นมึง มาอืออะกับกูเด้สมัยหน้ากูบ่กล้ามึงเด้เฮ็ดเซเวเด้โซ
เออ กูบ่ว่ามึงแล้วล่ะ สมัยหน้ามึงอย่าลืมกากูเด้อ
เอกูนี่ กูบ่แน่ใจกูขอคิดเบิ่งก่อนเสียงกูมีค่ามึงเจอไว้